สวัสดีครับ วันนี้มาแลลูกวัว หางร่วงช้าเลยกัน อยู่หล่อกันลูกวัวนี่ ขนแซมทั้งตัวเลย โดนไหมลูก เนี่ยขนขาวแซมนี่ อยู่เหมือนวัวแก่เลย <laughs> เหมือนหงอกกัน แต่ไม่ใช่ครับ แซม สวยกัดกันตัวนี้ ขนด้วยมัน เนี่ยครับ ลูกวัวมันมาแลกันแล้วครับ พ่อมันยืนอยู่นู่น นู่นพ่อมัน รอชมพ่อมันนะ พ่อมันก็อยู่หล่อ นี่มันลูก นี่มันลูก ลูกก็อยู่คม อยู่หรอย เลยครับ มืดสักนิดนะครับตัวครับ เดี๋ยวไปถ่ายฝั่งนู้นเลย ควันหลังก็สวย ควันหลังสวยกันตัวนี้ มันงึมๆ สักนิดนะครับ อยู่ในป่า อยู่ในป่ากล้วย มันงึมๆ สักนิดนะครับ เราจะพากย์ภาษากลางมั่งนะครับ เพราะว่า FC จากภาคกลางก็เยอะนะครับ นี่อยู่ในป่ากล้วย มันอยู่มืดๆ ครับ พอดีถ่าย พอถ่ายกลางแจ้งโทรศัพท์มันร้อน ไม่สามารถถ่ายได้ ก็อยู่สวยกันครับ อยู่ดีมากครับลูกวัวนี่ โอ้ เบนหวานยาวขึมเลย ปิ่นปิดหวานขี้ก็มีนะครับ เนี่ย นี่ปิ่นปิดหวานขี้นะครับตรงนี้ ถึงไอ้ที่ยาวๆ ลงไปวันนี้เบนนะครับ นี่ที่ยาวๆ ลงมา ถึงรังไข่นี่เบนมัน โคนหางใหญ่ หลังหนา อยู่สวยลูกวัวนี่ ไม่ใช่ว่าย่อกล้องเปื้อนให้ ดีก็บอกว่าดี ไม่ดีก็บอกไม่ดีครับ ก็ไม่ขายนะครับตัวนี้ เรามาแลพ่อมันนะครับ เดี๋ยวให้แลพ่อมันเยี่ยมๆ หน่อย โอ้ เห็นไหม นู่นพ่อมันยืนอยู่นู่น พ่อมันก็งาม แซมทั้งตัว นี่ลูก พ่อมันวัวไม่เดิน เดี๋ยวอู้ดีเกินครับ อยู่ดีนะลูกวัวนี่ คุณ อยู่น่ารักนี่ เออ มาลูกมา มาลูกมา โหนดไอ้นี่ พ่อมันเป็นลูกดัง ขนเต็มทั้งตัวครับ เลยแบบบ่าวตาอยู่ แอ๊บแบ๊วอยู่นะ อากาศบ่าวตา เรื่อยๆ มากับทีมงาน มาเนอะ อยู่ช่วยครับ เดี๋ยวเราไปแลคลิปนี้แล้วอยากดูพ่อมันกดดูกันเยอะๆ นะครับ เดี๋ยวผมเอาพ่อมันให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายพ่อมันก่อน คลิปลูกไว้เท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ผมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ถ้าชอบกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ FC เราจะเดินทางดูวัวเรื่อยๆ นะครับ ใครอยากได้วัวบอกได้ครับ มีผมจะแนะนำให้นะครับ ติดต่อเฟซโกเมทุ่งสงนะครับ หรือเบอร์โทร 0800971935 ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ตัวไหนดีก็บอกว่าดี ตัวไหนหล่อก็บอกว่าหล่อ ตัวไหนไม่สวยก็บอกไม่สวยนะครับ อยู่ที่ความพึงพอใจคนซื้อนะครับ ถ้าชอบก็ไม่มีคำว่าแพงครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เอามา อย่าจบไปด้วยหวานนะ จบไปด้วยหน้าตาวะ